ให้โชคตรงเป๊ะงวดที่แล้วคอหวยแห่ขอเลขเด็ดเห็ดประหลาดผุดขึ้นที่ศูนย์พักคอย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ จากกรณีมีคนเจอเห็ดประหลาดสวยงามโผล่ขึ้นที่โคนต้นมะดูก่อนที่จะมีผู้ป่วยที่ศูนย์พักคอยโรงเรียนย่านารีตำบลย่านารีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านถูกหวยรวยเบอร์กันเป็นแถบๆนะคะ ทั้งศูนย์พักคอยแล้วนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ แล้วยังมีเรื่องแปลกๆอีกด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ อปพรอสมนะคะ ที่เข้าเวรก็เจอเรื่องหลอนกลางวันแสกๆอีกนะคะ ถึงความเฮี้ยนโดยที่ศูนย์พักคอยนะคะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะคะ พบชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็อปพรและก็เจ้าหน้าที่อสมนะคะ แล้วผู้นำหมู่บ้านมาเข้าเวรที่ศูนย์พักคอยดูความเรียบร้อย และมีชาวบ้านย่านรีผู้แสวงโชคนะคะ นำขันห้าดอกไม้ธูปเทียนของเส้นไหว้มาขอเลขเด็ดที่เห็ดประหลาดอีกนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ถูกหวยกันมาเยอะเลยนะคะ ชาวบ้านเลยติดใจให้เป๊ะนะคะ มาจุดธูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดอีกงวดนี้นะคะ โดยชาวบ้านได้จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ อยู่บริเวณด้านนอกของเขตเรือนนอนของผู้ป่วยศูนย์พักคอยนะคะ และก็ไม่พลาดนะคะ ได้เลขเด็ดสมใจนะคะ เลขเด็ดสามตัวโผล่มานะคะ นั่นก็คือ ห้าหกสาม นะคะ ห้าหกสาม นะคะ กลางค่ำกลางคืนก็มีคนมาขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะชาวบ้านก็แห่ซื้อเลขเด็ด ห้าหกสาม เกลี้ยงแผงเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ลักษณะของเห็ดประหลาดเป็นแบบนี้ เป็นชั้นๆแบบนี้ สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้โชคมาแล้วงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ชาวบ้านเลยติดใจของความเป๊ะก็เลยมาขอเลขเด็ดอีกครั้งนะคะ นายสมนึกอายุ หกสิบหก ปี ประธานอสมและอปพรนะคะ อยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ บอกว่าเล่าเรื่องของความร้อนที่เขาและเจ้าหน้าที่อสมที่มาเข้าเวรได้พบได้เจอกับตัวเองนะคะ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเขาได้เข้าห้องน้ำประมาณช่วงสี่โมงเย็นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดน้ำแล้วก็เสียงเหมือนคนเดินอยู่บริเวณด้านนอกห้องน้ำนะคะ เขาก็เดินหาดูบริเวณห้องน้ำก็ไม่พบใครในบริเวณนั้นเลยนะคะ ส่วนอสมที่เข้าเวรอยู่ด้วยกันก็เล่าว่าเขาเจอแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ โดยเขาไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงเหมือนคนไอจามเดินอยู่แถวนั้น เขาก็นึกว่าอปพรคนอื่นมาทำเสียงคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่พบใครบริเวณห้องน้ำเช่นเคยนะคะ เพราะว่า อปพรสมนึกนั่งเข้าเวรอยู่ด้านหน้าของศูนย์พักคอยนะคะ พอมาถามกันก็บอกว่าไม่มีใครเดินไปตรงนั้นเขาก็คิดว่าเขาเจอดีเข้าแล้วนะคะ เหมือนกับที่หลายๆคนเจอเรื่องหลอนๆแบบนี้มากันทั่วหน้าเลยนะคะ ทั้งผู้ป่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์พักคอยแห่งนี้นะคะ ในขณะที่ชาวบ้านบางคนนะคะ ป้าลำไยนะคะ อายุ หกสิบหก ปีนะคะ บอกว่า อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เล่าว่าเคยได้ยินคนแถวนี้เล่าให้ฟังมานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะมีศูนย์พักคอย ก็เจอเรื่องหลอนๆเช่นนี้มาเหมือนกัน และก็ยังเล่า ว่าแต่ก่อนบ้านของ คุณป้าท่านนี้นะคะ อยู่ซอยติดกับโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งบริเวณใกล้โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นป่าช้าเก่านะคะ เป็นที่ฝังศพของชาวบ้านสมัยก่อนเมื่อราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ใครเสียชีวิตต้องนำมาฝังไว้ที่นี่เท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณป้าท่านนี้บอกว่าเชื่อว่าบริเวณนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งลี้ลับอยู่จริงนะคะ ใครทำดีกับเขาเขาก็จะ ให้จริงนะคะ พวกตนจึงพากันมาขอโชคลาภและขอเลขเด็ดไปเสี่ยงทายอาจจะโชคดีเหมือนงวดที่ผ่านมาได้โชคกันทั่วหน้าก็เป็นได้นะคะ นี่เลยนะคะ ชาวบ้านบรรดาคอหวยเขา หลอนก็จริงนะคะ แต่ว่าที่นี่เฮี้ยนบอกว่าเป็นป่าช้าเก่า ต้องเฮี้ยนแล้วก็แม่นด้วยนะคะ ชาวบ้านก็ หลอนแต่ก็ไม่หวั่นนะคะ เพื่อเลขเด็ดเลขเดียวนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ งวดนี้สามตัวโผล่แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ขอเลขเด็ด เห็ดประหลาดนะคะ ที่ สถานที่แห่งนี้คือ ห้าหกสาม นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ